Kumusta สวัสดีครับ Welcome to Philippines ยินดีต้อนรับสู่ประเทศฟิลิปปินส์ครับ ประเทศฟิลิปปินส์เป็นหนึ่งในสมาชิกอาเซียน การนับเลขของประเทศฟิลิปปินส์ หนึ่ง Isa สอง Dalawa สาม Tatlo สี่ Apat ห้า Lima หก Anim เจ็ด Pito แปด Walo เก้า Siyam สิบ Sampu.